ช่วงปลายทศวรรษ สองพันห้าร้อยแปด จนถึงต้นทศวรรษ สองพันห้าร้อยยี่สิบ ประเทศไทยเผชิญปัญหาการก่อการร้ายของคอมมิวนิสต์ เกิดการปะทะกันกับทหารตำรวจตามแนวชายแดน ส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตจำนวนมาก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมเหล่าทหาร ตำรวจตระเวนชายแดน และอาสาสมัครเหล่านั้นพร้อมทั้งพระราชทานความช่วยเหลือด้วยพระเมตตายิ่ง ด้วยพระราชหฤทัยห่วงใยผู้บาดเจ็บที่ต้องกลายเป็นผู้ทุพพลภาพไม่สามารถประกอบอาชีพได้ เป็นที่มาของการกำเนิดมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เมื่อวันที่ สอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ซึ่งเป็นวันที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงเจริญพระชนมายุ ยี่สิบ พรรษา และได้ทรงดำรงตำแหน่งประธานมูลนิธิมาตั้งแต่วันนั้น มูลนิธิสายใจไทยได้ดำเนินการให้ความช่วยเหลือด้านสวัสดิการ ความเป็นอยู่ และการฝึกอาชีพให้สมาชิก ทั้งงานหัตถกรรมและงานด้านเกษตรกรรม เพื่อให้พวกเขาดำรงชีวิตได้อย่างภาคภูมิใจ วันนี้งานของมูลนิธิสายใจไทยได้ช่วยให้คนไทยได้แสดงน้ำใจต่อกัน และเห็นคุณค่าของบุคคลที่เสียสละเพื่อชาติ